กราบสวัสดีแม่เอาบางโอนอีกแล้วนะจ้าเมนูเด็กแดลโมเทียเฮ้ยแม่เวียเอาเวียอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
เม
แท้จริงก็ชอบทำอาหารแบบบ้านๆนะไหนๆก็มีช่องไปแล้วทำอะไรก็ทำไปเลยจบต่อเลยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูส่วนใครที่ชอบก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ไงแน่
นางโมเธอผัดเผ็ดแกบแม่โว้ยมือโปงแบบว่าเปิ้นปะช่วงนี้มันฝนตกนะคะ ไข่มันก็จะเต็มท้องหน่อยจะนำไปทำอาหารเราจะจะหั่นเป็นกระแนตกระแนตแบบนี้เลยจ้าเป็นก้อนๆดูเลยว่าเป็นแบบนี้นะมือโปงเดี๋ยวก็จะมาค้างกระทะค่ะใส่น้ำมันลงไปพริกแกงมีซ้ำนี่ค่ะในตู้ใส่พอเท่าที่มีนะคะเพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้วคอยขี้คานหากระจินละมอซอซอมอเธอกับข้าวนี่เบื่อเบื่อใดไม่เป็นไรเราไม่ใส่เยอะเพราะว่าเราเผื่อน้องสตาร์ทด้วยเฮาก็สิใส่ลูกโดดไปแทนเนาะค่ะผู้ใดอยากกินพริกก็แค่หยำหน่อยนึงก็อือหือเผ็ดซีเครื่องปรุงไปตามชอบก็จะมีซอสหอยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วเขียวเอา
ก่อน ให้ เย็น ดัก โอ้ยายคอ
อารักนี่เยโคนเยกำเตราเตเลยนะ
แม่จ๋าซอกอันร่วงหมดแล้วใส่เยอะขนาดนี้
ดักมันเจริญกับมันยังไงแต่เราต้องใส่เยอะคนไปเรื่อยๆนะคะสักพักเนื้อมันสุกนะคะเราก็จะมาใส่เครื่องแกงเอิ่นว่าเครื่องผัดเผ็ดแมนบอพริกไทยสดและก็ลูกโดดจ้า
เยอะ แกง
ลูกโดดกำพ่อเตดักเตกระเทียมแทนก็แล้วกันผัดเรื่อยๆจนเวียดจะอ่อนเซนสแน็คก็ตามด้วยใบกระเพราโรยลงไปเลยจ้าเป็นใบกระเพราตลาดค่ะถ้าใบกระเพราป่านี่คือแบบว่า จะอร่อยหอมมากช่วงนี้หาไม่ทันมีที่รถกับข้าวแลนหน้าบ้านใครไม่พอใจก็แค่ไปหาเองค่ะทำเองค่ะจบอารักนี้อันมันยายดักนาเต้ยายพวงนองน้องปเตี้ยนะ อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาดูหน้าตาโอ้โหพวงไข่ฉันอยากกินกับกบนากับกบเลี้ยงเนี่ยกบนานี่คือแซ่บสุดนะคะมันอร่อยมากช่วงนี้ฝนตกก็อาจจะเห็นการทำเมนูกบกับเมนูอึ่งบ่อยหน่อยนะคะ
ระหว่างมาก ช่วง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันแน่เด้อพี่น้อง